กูท้าเลย อย่าไปโทษผู้หญิง โทษกิเลสตัณหาในหัวใจมันไม่มีความละอายแก่ใจ นะ จริงไหม ไม่อายเลยเขามากราบกินข้าวชาวบ้านเขาเนี่ย ฮะ ถ้ามันมีจิตใต้สำนึกที่ละอายแก่ใจมีฮิริโอตปะเนี่ย ฮะ กูไม่อยากพูดแรงเดี๋ยวจะหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้แรงนะพูดตามสัจธรรมอันนี้ไม่ได้ว่าส่อเสียดใครนะ พูดเพื่อเตือนสติ ผู้ให้เกิดธรรมะ ให้เกิดมีใจ ฮะ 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 อ่ะลูกหลานวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไม่ว่าลูกพระลูกชีนะ จะบอกให้อย่าไปสนใจเลย อ่ะหลวงตาไม่ไม่ต้องมาเผยแผ่ไม่ต้องให้คนมามากหรอกกูพอแล้วแค่นี้กูก็เบื่อแล้ว กูทำกุฏิไม่ได้หวาด